พวกการศึกษาสูงแต่นิสัยต่ำตม
เดี๋ยวฉันจะหาเรื่องตัดเงินเดือนลุง
หาเรื่องไล่มันออกเลยดีกว่า
อืมแซ่บ อืม อืม
ขอโทษนะเจ้า
อ้าวว่าจังไดลูกคนเหนือบ่นี่
แม่นเจ้า น้องเป็นคนเจียงไฮ้ บริษัทส่งเมลหาบอกว่าคือมานัดสัมภาษณ์อะเจ้า
อ๋อเขาพักเที่ยงอยู่มามานั่งก่อน
เจ้า
กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
ยังเจ้า
เอามามาแซ่บน้ำกัน
บ่เป็นหยังเจ้า เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จแล้วค่อยกลับไปกินที่ห้องก็ได้
บ่ต้องรอดอกเดี๋ยวท้องหิวสิสัมภาษณ์งานบ่หูเรื่องเด้อ นั่น บ่ต้องฝืนดอก มามาจัดเลยบ่ต้องเขินเอา
ขอบคุณเจ้า แอปน้องบ่เกรงใจแล้วนะเจ้า
บ่ต้องเกรงใจแซ่บเลยมา
อืม ล้ำขนาดเลยเจ้า
ต้มกระแซบลองเบิง
เจ้า
หลายๆโลดเด้อ
ล้ำนะใจเจ้า
ไก่กระแซบ
ใช่ที่นี่หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย ตรงนั้นมีคนด้วย อี เหม็นน่ะ พวกบ้านนอกกินอาหารแบบนี้ไปได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ หืม บางทีผมเห็นในข่าวอ่ะมีหนอนไต่โยเยียด้วยนะ
อย่าไปสนใจเลย พวกการศึกษาสูงแต่นิสัยต่ำตม เรามาแสบกันต่อมา
หืม แกว่าใคร
นั่นน่ะสิขอโทษแฟนฉันเดี๋ยวนี้
และยังอย่างลุงต้องขอโทษตัวในเมื่อคุณสองคนมาดูถูกคนบ้านนอกอย่างพวกเฮาก่อน
ฉันดูถูกตรงไหน หรือว่ากำพืชอย่างพวกแกไม่ใช่คนบ้านนอก
คนบ้านนอกกับคนในเมือง มันต่างกันตรงหม่องไหน และอีกอย่างหนึ่ง หนูมั่นใจได้จังไดว่ากำพืชหนูบ่แม่นคนบ้านนอก
หืม แกกล้าว่าฉันเหรอ
อยากคุณน้อง อย่าไปลดโตเกือบกลัวพวกบ้านนอกเลย อย่าลืมสิวันนี้เรามาสัมภาษณ์งานนะเดี๋ยวกลิ่นโคลนสาบควายจะติดตัวคุณไปเปล่าๆ
อุ้ย จริงด้วย เต็มที่ตาลุงคนนี้ก็คงเป็นได้แค่คนสวน อย่าเสอะเอะมาเทียบชั้นคนจบปริญญาตรีแบบพวกเรา
นี่หนู ถึงหนูจะจบสูงแต่ชอบเหยียดหยามดูถูกผู้อื่น มันก็บ่ต่าง กับพวกไร้การศึกษาดอก
นี่ลุง ไม่เป็นไรถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการที่นี่แฟนฉันได้เป็นผู้จัดการบัญชี เดี๋ยวฉันจะหาเรื่องตัดเงินเดือนลุง
อุ๊ย หักเงินเดือนมันน้อยไป หาเรื่องไล่มันออกเลยดีกว่า
จริงด้วย พวกมันนอกไม่รู้จักเจียมตัว
อืมโอเค
ส่วนเรื่องเงินเดือนก็แล้วแต่บริษัทเลยเจ้า
คุณดูสิ ไม่นึกว่าเยายบ้านนอกคนนี้จะมาสัมภาษณ์งานแข่งกับเราด้วย
ก็ดีเหมือนกันนะ
ดียังไงอ่ะคุณ
มันจะได้ทำให้พวกเราดูสูงขึ้นไง
เฮ้ย จริงด้วย
เอาละครับตอนนี้การสัมภาษณ์ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะครับ
เจ้า
เอ่อคุณจิรายุครับสรุปพวกเราได้งานหรือเปล่าครับ
เออเรื่องนั้นนี่ผมให้คุณพ่อเป็นคนตัดสินใจดีกว่าครับ
แล้วคุณพ่อคุณจิรายุท่านอยู่ไหนล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ
เอ้านั่นไงท่านมาพอดีเลย
ตัดสินใจบ่ยากดอก ว่าผู้ใดสมควรที่ได้เป็นพนักงาน
เออท่านคะ หนูขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
ให้โอกาสพวกเราปรับปรุงตัวนะคะท่าน
นะครับ
เอาเป็นว่าบริษัทนี้บ่คู่ควรที่จะรับหนูเข้าเฮ็ดงาน ไปสมัครหม่องอื่นเด้อ
ท่านคะ หนูขอโอกาสไม่ได้หรอคะ งานสมัยนี้มันหายากจริงๆนะคะท่าน
ส่วนหนูมื้ออื่นมาเฮ็ดงานได้เลยเด้อ
เจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณขนาดเลยนะเจ้า
โอ้
คุณคุณ
ทำไงเนี่ยเชฟ
ใจเย็นใจเย็นก่อน
ค่าเช่าบ้าน ค่ารถ ค่ามือถือ โอ้จะเป็นลม
คุณ
จำไว้นะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนจบสูงแค่ไหน แต่ถ้ายังชอบทำตัวดูถูก เหยียดหยามคนอื่น ก็ไม่ได้ต่างจากพวกที่ไร้การศึกษาหรอกนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอ